วันนี้แม่มังขออนุญาตมารีวิวรถ 2 คันนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ คันแรกนะครับจะเป็นรุ่น Spark 3.0 นะครับก็คือเป็นรุ่นตอนเดียวนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 สีขาวนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 DDI Blue Power 190 แรงม้านะครับ ภายในนะครับ จะเป็นพวงมาลัยที่ปรับได้4ทิศทางขึ้นลง แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ isuzu ของเรานะครับยังเป็นเจ้าแรกนะครับที่ ติดตั้งกรองอากาศในห้องโดยสารนะครับ PM 2.5 นะครับ จะเป็นเกียร์แมนนวล6 สปีด จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ทุกรุ่นของเรานะครับจะมีระบบเบรก ABS EBD นะครับมาพร้อมให้ทุกรุ่นเลยนะครับ กระจังหน้าเอกลักษณ์ของ isuzu นะครับ เขี้ยว2ชั้น แล้วก็ จะเป็นกระจังหน้าพลาสติกนะครับสำหรับในรุ่น S นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่น isuzu ทุกรุ่นนะครับจะมีระบบ Central Lock มาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบไฟฮาโลเจนนะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้าดีไซน์สวยงามดุดันนะครับและทันสมัยมากขึ้นนะครับ ส่วนไฟท้ายด้านหลังเช่นเดิมครับจะเป็นหลอด ไฟธรรมดาอยู่นะครับ จะปรับโคมไฟที่มีความสวยงามทันสมัยนะครับแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ เราจะไปชมคันที่ 2 ของวันนี้นะครับ ก็คือจะส่งมอบรถรุ่น Space Cab นะครับ รุ่น S นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรนะครับผม วันนี้นะครับเบมังก็จะพาไปชมนะครับ แล้วก็รีวิวพร้อมกันด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเบมังก็ต้องขอขอบคุณครับลูกค้าทั้งสองท่านนะครับ ที่ให้เบมังได้บริการนะครับ แล้วก็มอบความไว้วางใจให้เบมังได้บริการตลอดขอบคุณน้องแนนนะครับ แล้วก็เบดีด้วยนะครับที่มาออกรถวันนี้นะครับมีอะไรก็ปรึกษาเบมังได้นะครับ ที่เบอร์ 0856721695 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเบมังก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ